ถ้าคุณไม่พูดไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ บางครั้งความเงียบต่างหากคือพลังที่ทรงอิทธิพลที่สุด ในโลกที่ทุกคนแย่งกันพูด แย่งกันอธิบายตัวเอง อวดตัวเอง แต่เสียงที่ทรงพลังที่สุดอาจจะไม่ใช่เสียงที่ดังที่สุด แต่ก็มักจะเป็นคนที่เงียบที่สุดต่างหาก ที่เขาควบคุมพลังงานในห้องได้ทั้งหมด คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางคนไม่พูดเลยหรือว่าพูดน้อยไม่เคยพูด แต่กลับทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้ง ทรงพลังและน่าจับตามอง แววตาเขาบอกบางอย่างโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นก็คือการคุมเกม การพูดให้น้อยไม่ได้แปลว่าคุณไม่รู้หรือว่าอ่อนแอ แต่มันคือการประหยัดอำนาจของคุณ เพราะคำพูดที่ใช้น้อยก็ยิ่งมีน้ำหนักมากกว่า วันนี้โอป้าจะพาคุณถอดรหัสของความเงียบ ข้อหนึ่ง คนที่เงียบมักจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า คนเงียบไม่รีบตอบ คนเงียบไม่รีบอธิบาย พวกเขาจะตั้งใจฟังซะก่อน พวกเขาสังเกต และเมื่อพูดทุกๆคำจึงเฉียบขาด เหมือนกับเราเนี่ยอ่านเกมแล้วนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพูดแบบนี้หรือไม่พูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับนักรบที่ไม่ฟาดฟันพร่ำเพรื่อครับ แต่จู่โจมแค่ครั้งเดียวก็ชนะได้ จงอย่าพูดเพื่อลดความเงียบ ให้เงียบเพื่อเพิ่มพลัง เพราะทุกความเงียบก็คือข้อมูล คนที่ฟังมากกว่าพูดจะสามารถควบคุมบทสนทนาได้โดยไม่ต้องยกมือ การเงียบคือเครื่องมือของผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม เช่น คนที่เป็น ซี อี โอ นะครับ เขามักจะไม่พูดก่อนในห้องประชุม เพราะเขาจะตั้งใจฟังทุกคนก่อน ให้เข้าใจทุกมิติ อ่านเกม ก่อนที่เขาจะพูดประโยคเพียงแค่ไม่กี่ประโยคเท่านั้น แต่ทรงอำนาจที่สุด ข้อสอง ความเงียบนั้นสร้างความลึกลับ แต่ความลึกลับก็สร้างอำนาจเช่นเดียวกัน สิ่งที่คาดเดาไม่ได้ยิ่งมีอำนาจ คนที่ไม่พูดมากจะทำให้ผู้อื่นคิดตามได้เสมอ วิเคราะห์ หวั่นใจ เคารพ แล้วก็ยำเกรงแบบไม่รู้ตัว จงอย่าบอกทุกความคิดของคุณให้โลกรู้ไม่ว่าจะผ่านโซเชียล ผู้คนหรือใครก็ตามครับ อันนี้จะกลายเป็นจุดอ่อนได้ จงปล่อยให้บางสิ่งอยู่ในหมอกที่คนก็ไม่รู้ ความลึกลับทำให้คุณโดดเด่นโดยไม่ต้องแย่งซีนกับใคร คนที่ไม่เปิดเผยทุกอย่างจะดึงดูดมากกว่าคนที่เล่าทุกเรื่อง คนที่พูดทุกเรื่องนั้นเหมือนหนังที่สปอยตอนจบครับ ไม่มีอะไรให้น่าติดตามอีกต่อไป คือมันขาดเสน่ห์แล้วก็ขาดความน่าค้นหาด้วยครับ ข้อสาม คำพูดมากเกินไปมักจะทำลายพลังงานของคุณ คำพูดที่พร่ำเพรื่อจะลดค่าในใจของผู้คน และเมื่อคุณนั้นพูดไปเรื่อยๆ ทุกคำจะค่อยๆเสื่อมราคาลง จงใช้คำให้เหมือนกับเพชรครับ ไม่ใช่หินกรวด พูดให้หนักแน่นเข้าไว้ ไม่ใช่พูดให้เยอะโอ้อวดเข้าไว้ โอ้อวดเนี่ยเป็นจุดอ่อนของคนโง่ครับ ความหมายของคำจะทรงพลังเมื่อคุณไม่ได้พูดมันตลอดเวลา แต่พูดอย่างรู้จังหวะ น้อยคำแต่มีจังหวะที่ชัดเจน ยิ่งพูดเยอะคนยิ่งไม่จำ คุณสังเกตไหมครับว่าคำพูดของคนสำเร็จ เช่น แม่ชีเทเรซา บารักโอบามา หรือแม้แต่สตีฟ จ็อบส์ มีพลัง เพราะว่าเขาเลือกพูด พูดเท่าที่จำเป็น พูดเป็นจังหวะ ข้อสี่ จงเงียบเพื่อฟัง มันคือพลังในการเข้าใจคน คนเงียบมีเวลาฟังลึกมากกว่าตอบเร็ว ความเข้าใจที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการพูด แต่เกิดจากการฟังแบบไม่ตัดสิน เวลาคุณฟังคนโดยไม่ขัด เขาก็จะเปิดใจให้คุณมากขึ้น คนที่รู้จักฟังมักจะได้ข้อมูลที่คนอื่นไม่ได้ เมื่อคุณฟังคุณจะได้พลังที่คนพูดไม่เคยรู้ว่าคุณมี การเงียบไม่ใช่การหยุด แต่คือการเปิดใจ คนเงียบก็คือกระจกเงา คนอื่นจะมองเห็นตัวเองชัดเจนเมื่ออยู่กับคุณ ข้อห้า เงียบก็คือจังหวะให้คนอื่นเปิดเผยตัวตน ในความเงียบอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขาจะต้องพูดออกมา และนั่นทำให้เขาเปิดเผยความจริงโดยที่คุณนั้นไม่ต้องถาม บ้านเราเรียกว่าเลิกลักนะครับ ความเงียบทำให้คู่สนทนาไม่รู้ตัวว่ากำลังเล่า คนที่อยากรู้จะต้องกล้าเงียบ บางครั้งคำสารภาพจะเกิดขึ้นในจังหวะที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ คุณจะรู้จักคนจากสิ่งที่เขาพูดหลังจากคุณหยุดพูด นักสืบ เอฟ บี ไอ ครับใช้เทคนิคเงียบหลอกให้ผู้ต้องหาเล่าออกมาเอง ข้อหก เงียบช่วยให้คุณฟังน้ำเสียงในใจตัวเองได้ดีมากขึ้น เมื่อคุณนั้นหยุดพูดคุณจะเริ่มได้ยินเสียงที่แท้จริงจากจิตสำนึก แล้วมันก็จะบอกได้เสมอว่าคนนั้นคุณจะทำอะไรต่อ ถ้าเสียงในหัวดังเกินไป ลองหยุดพูดแล้วหายใจ ความเงียบคือการคืนพื้นที่ให้กับปัญญาของคุณ คำตอบมักจะไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มาจากใจเราเอง คุณไม่จำเป็นต้องถามคนทั้งโลก ถ้าคุณกล้าเงียบฟังเสียงหัวใจตัวเอง ข้อเจ็ด ความนิ่งทำให้คุณดูมีภาวะผู้นำ คนที่นิ่งจะกล้ารับแรงกระแทกจากสถานการณ์โดยไม่สั่นไหว และนั่นก็คือสิ่งที่คนรอบข้างเคารพคุณ ผู้นำที่ดีนั้นไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่นิ่งและทุกคนฟัง ยิ่งนิ่งคนยิ่งรู้สึกว่าเขาต้องรู้อะไรบางอย่าง พลังภายในจะแสดงผ่านความนิ่งไม่ใช่คำพูด ถ้าคุณพุ่งเข้าหาความเงียบได้ คุณก็จะพุ่งเข้าหาอำนาจได้ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ คนที่นิ่งที่สุดจะเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดครับ ข้อ แปด ความเงียบคือการไม่เสียพลังกับสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณไม่จำเป็นต้องมีความเห็นกับทุกอย่าง ความเงียบคือการประหยัดพลังเอาไว้กับสิ่งที่มีค่าที่สุด อย่าตอบสนองทุกดราม่าด้วยคำพูด เงียบบ้างและเลือกใช้พลังในสิ่งที่สำคัญกว่า ถ้าคุณหยุดพูดคุณก็จะหยุดฟัง และคุณก็จะเสียพลังฟรี บางครั้งการไม่พูดเป็นการเอาชนะคนโดยไม่ต้องโต้เถียงครับ อย่าเทน้ำมันใส่ไฟทุกกองที่คุณเจอ ถ้าคุณไม่อยากให้น้ำมันนั้นหมดถังเร็ว ข้อ เก้า คนที่พูดน้อยมักจะถูกประเมินค่าสูง สิ่งที่หายากมักจะถูกมองว่ามันมีค่า คำพูดของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณพูดแค่ประโยคที่ใช่ คนก็จะตั้งใจฟังทั้งห้อง คำพูดที่ถูกเก็บไว้จะถูกประเมินค่ามากกว่าคำที่พร่ำเพรื่อ พูดให้เป็นของขวัญไม่ใช่เสียงรบกวน คนพูดน้อยมักจะถูกเรียกให้พูดบ่อยมากกว่าคนพูดมาก คุณสังเกตไหมครับว่า speaker ระดับโลกเนี่ยเขามักจะเว้นจังหวะเงียบก่อนจะพูดคำสำคัญ เพราะเขารู้ว่าจังหวะเงียบมีพลังมากกว่าเสียงที่พูดมากมาย ข้อ สิบ การเงียบคือการควบคุมสัญญาณพลังงานที่คุณส่งออกไป คำพูดก็คือคลื่นพลังที่คุณส่งออกไป แต่ความเงียบก็คือพลังที่คุณดึงกลับมาที่ตัวเอง เงียบเพื่อสังเกตว่าคุณกำลังส่งพลังงานแบบไหน เงียบเพื่อวิเคราะห์ผู้ฟัง ถ้าคุณพูดด้วยความกลัวพลังงานนั้นก็จะติดตัวคุณ การเงียบทำให้คุณกลับเข้าสู่ศูนย์กลางพลังงานในตัวเอง อย่าให้พลังออกไปผ่านคำที่คุณไม่ได้ตั้งใจพูด คนเงียบก็คือคนที่มีแบตเตอรี่เต็ม พลังงานเต็ม แต่คนที่พูดพร่ำเพรื่อก็คือแบตหมดสักวัน ข้อ สิบเอ็ด การเงียบคือการมีวินัย คนที่พูดให้น้อยได้ จะต้องมีวินัยทางจิตใจสูงมาก เพราะว่าเขาไม่ต้องเอาชนะใคร เขาไม่ต้องรีบตอบโต้ใคร เขาไม่ต้องการพิสูจน์ตัวเองหรือว่าแข่งขันกับใคร ทุกครั้งที่คุณอยากจะตอบโต้ แต่คุณเลือกเงียบเท่ากับคุณชนะและคุมเกม ความเงียบคือวินัยในทางความคิดครับ คนที่ควบคุมปากได้เนี่ยมักจะควบคุมใจและอารมณ์ได้ คุณไม่ต้องแสดงพลังทุกครั้งที่คุณมี เช่น คนที่นั่งยิ้มท่ามกลางคำดูถูก คือคนที่มีวินัยทางใจสูงกว่าใครในห้อง ข้อ สิบสอง การเงียบคือสะพานสู่ความลึก คนที่กล้าเงียบมักจะเข้าถึงจิตใต้สำนึกตัวเองได้ง่าย และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิต ความเงียบนั้นจะพาคุณไปสู่ระดับพลังงานที่ลึกมากขึ้น ถ้าคุณอยู่กับความเงียบได้นานพอ คุณจะเริ่มเข้าใจแล้วก็มองเห็นชีวิตมากขึ้น รวมถึงมองเห็นชีวิตของผู้คนมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ฝึกความเงียบได้จะเริ่มมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ฟังเสียงในหัวตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้น และทุกการตื่นรู้เริ่มจากการที่คุณนั้นอยู่กับตัวเองในความเงียบ เพราะความเงียบนั้นคือประตูสู่จิตใต้สำนึก ที่ไม่มีเสียงใดเปิดได้นอกจากเสียงในใจคุณ อย่าประเมินค่าความเงียบต่ำจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเสียงที่ทรงพลังที่สุด ในโลกที่ทุกคนเนี่ยต่างโอ้อวด แย่งกันพูดอยากจะพูดมาก จงเป็นผู้ฟังด้วยพลังครับ และพูดออกไปน้อยคำแต่มากด้วยคุณค่า คุณไม่ต้องตะโกนก็ได้ ไม่ต้องอวด เพื่อให้โลกรู้ว่าคุณมีตัวตน บางครั้งคุณแค่นั่งหยุดตรงนั้นด้วยพลังของความนิ่ง ก็สามารถทำให้ใครหลายคนหันมามองคุณโดยไม่รู้ตัวได้ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน และขอแจ้งข่าวสารอัปเดต ตอนนี้มีอีบุ๊กมาใหม่ สอง เล่มครับ เล่มแรกก็คือจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูด มีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ และในแต่ละข้อนั้นก็จะมีข้อย่อยอีกประมาณ สิบ ข้อครับ และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณ การใช้อย่างถูกต้อง และต่อมาครับ ก็จะเป็นของ Neville Goddard เพียงคนเดียวเท่านั้น คืออันนี้จะเป็นจิตวิญญาณเฉพาะ Neville Goddard นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Neville Goddard ก็จะเป็นเล่มนี้ครับ ทั้งกฎของการสมมุติจินตนาการ หรือว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวกับ Neville Goddard อันนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับ รวมกันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆนั้นรับ สอง อีบุ๊กครับ ก็เพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น กรณีที่จะรับโปรนี้ก็ต่อเมื่อ ซี เอฟ สอง อีบุ๊ก นะครับ สามารถทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ให้พี่ๆนะครับแจ้งอีเมลให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับ อีบุ๊ก ได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊ก ประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊ก ให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ